จุดพักร้อนนะทุกคนคะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะมาเล่นแบบนี้เนี่ยก็สามารถ
แซนวันนี้อากาศร้อนไหม
ร้อนมากเลยพี่
เออเนาะนั่นเรา
อันนี้ห้องเดิมใช่ไหม
ไปยังไงเดี๋ยวแซน
ไม่รู้
จะเดินออกไปแล้ว
ประกาศประกาศ ประกาศประกาศค่ะ วันนี้ สวนน้ำราคา ตั๋วราคาถูกราคาลด ราคาเพียงแค่100 บาทเท่านั้น ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ 1100 โอ้ยแซน
มี
ถูกมากเลยอ่ะ เปิดใหม่ด้วย
ใช่
เฮ้ยเราไปกันดีไหมแซน
ไปดีว่ะ
เออไปเลยไปเลย
อืม
อ่ะ เดี๋ยวพี่ออกก่อนนะ
โอเค
กูกลัวเสียงตัวเองว่ะ
เออเตรียมชุดไปแล้วใช่ไหม
ไป
อ่ะได้ได้ เอาละ เดี๋ยวเราไป
ไปซื้อสระน้ำใหม่กันนะคะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปที่
เปิดเตียง
ไปสมัครตั๋วกันดีกว่าพวกเราไป สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่องเซนเซน Channel ช่องเซนเซน Channel อีกแล้วนะครับเฮ้มาเร็วแซมมาสมัครกันดีกว่าวู้ฮู้สวัสดีครับมาสมัครตั๋วครับ เอาละไอ้หนุ่มไปทางนั้นเลยจ้า
เนี่ย
โอเคแซนตามพี่มา
เฮ้ยบ้านรวย
ก็ สี
มีเป็นแม่น้ำด้วย
แอบปีหัวเลย
เฮ้ยแซนอย่า เออเขาบอกว่าอยู่แซนเมื่อกี้เขาบอกว่าอยู่เนี่ยเดินเลยแซนมากดเดินกดเดินเร็ว
เดินแล้ว
กดที่วิ่งอ่ะ กดที่วิ่งอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย
หรือว่าบ้านนี้
เอา เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวพี่หาก่อนว่า
อู้เจอฝา
ที่เปลี่ยนชุดอยู่ไหน
ว่ายน้ำเลย
อยู่นี่หรือเปล่า
อยู่ตรงนี้
ตอนนี้มันอยู่ชั้น
พี่เดนอยู่ตรงนี้
สบาย
ไม่ใช่ ที่เปลี่ยนชุด
สบายคิวดิว
ออกลงมา ขึ้นมาก่อนตามเดี๋ยวพี่หาที่เปลี่ยนชุดก่อน
ขวดเหล้านะครับ
เอ๊ะจำได้เมื่อก่อนไม่เคยเล่นมันมีนี่นะ
โอ้โห
งั้นเดี๋ยวเรามาอาบน้ำล้างตัวก่อนดีกว่า
ครับ เข้าด้วย
โอ้โห
เดี๋ยว พี่เปลี่ยนเป็นชุดสีเหลืองดีกว่า
เล่นในของคอม
เดินไม่ถึง
นี่พี่ใส่ไอ้นี่มาด้วย เป็นชุด
มันอยู่แถวนี้
ชั้นใน เอ้ยไม่ใช่เป็นชุด
มันหายไปก่อน
พี่เสร็จแล้วแซน
ขอใช้สายตา
หนึ่ง
เอาเลยไหมเอาชุดนั้นเลย
นาฬิกา
อันนี้ทุกคนผมเท่ไหมอ่ะน้องไอ้น้องผมอะกำลังแต่งตัวอยู่ทุกคน
มานี่ผมเท่ไหม
โอ้ไปเลยทุกคนไปเลยไปทุกคนโอ้โห
ผมเท่ไหมครับทุกคน
ผมว่า
ไปเด็ก
แซนเราแซนอยากเล่นอันไหนก่อนนะ
ตอนนี้มันอยู่เอ้ยมันอยู่ห้อง
สูงมากเลยนะแซนดูดิ
ไปเล่นด้วยพี่
โอเคไปไปเดินเลยกดวิ่งเลย
อยู่ห้องใต้
แซนวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย
มาตรงไหน
นี่
โอ้ยทำไมแซนได้กว่าพี่อะ
ไปนะกว่านี้เลย
แซน
หนู
ตรงนี้ตรงนี้
โอเคได้มา13อันแล้วนะครับ
มาเร็วๆนะ
ไม่
เฮ้ยแซนเรามาอ่านป้ายกันก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งไปดิแซนขึ้นมาก่อนลงมาก่อน วันเน็ตเล็กมากเลยอะ
รู้สึกว่าห้องนี้แต่ก่อน
แซนเราไปร้านอาหารร้านค้าเซเรือน้ำหรือว่าเรือโจรสลัดก่อนอะแซน
ไอห้องเมื่อกี้แต่ห้องนี้มี
เรือโจรสลัด
เรือโจรสลัดต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะโอเค
เอ้า
แต่พี่ว่า
เฮ้ย
ไม่ได้ไปฝั่งนี้หรือเปล่าเรือโจรสลัด
เอาไม้ออกได้นะครับ
นั่นไงเรือโจรสลัดเรือไวกิ้งใช่ไหม
ใช่
โอ้โหไปเลยแซน
ออกไปน้ำไปเลย
เอาแล้ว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 
เอาละทุกคนเดี๋ยวเราขอตัดไปตอนที่เราเนี่ย
บิน
มีรูปภาพนะครับ
เจอกับสัตว์ไวกิ้งเลยเนาะ
เป็นเหมือนพ่อแม่ลูกนะ
เอ๊ะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ไปเลยทุกคนบ้าเฮ้ยแซนตรงนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยว คือประตูวาร์ปครับทุกคน
นู่นไง
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยนั่นเราไปดีกว่าเดี๋ยวเรา
ว่ายน้ำไปเลย
เฮ้ยแซนตรงระวังตรงนี้มันเป็น
พี่เล่นเทมโบลีน
เดี๋ยวเราไป
แทมโบลิน
ความปลอดภัย ดีจริงๆเลยโอ้โหได้ตามมา
วัน
ด้วย
อันจะอู้อันจะอู้
คือเราแค่ดูวิดีโอนะ
ว้า
เก็บนะ
จะอู้
ตอนนี้มันอยู่ตรง
เฮ้ยแซนตอนนี้เราเหมือนกับพี่
โว
ข้างบนค้รับ
เฮ้ยแซน ลงมาเร็วลงมาเร็ว
ข้างใต้มันมีนี่ด้วยพี่
นี่ไง
ขึ้นมาเร็วแซนอยู่ไหนแซน
บุ้งบุ้งบุ้ง
เดินลงมาแล้ว
เจ้าแซนอยู่ไหน
ต้องลงไปชั้นล่างเพราะ
แซนขึ้นมาเร็วขึ้นมาตรงแท่งสีฟ้าเร็วอย่าดื้อ
น่าจะเยอะนะครับ
เราซื้อตั๋วมาเพลงนะแซน
เริ่มเบื่อเต็มทน
บุ้งบุ้ง
สามารถดูโฆษณาต่อ
มาเร็วมาเร็ว
ดูโฆษณาต่อ
เดี๋ยวรอรอบนี้ก่อน
ดูโฆษณาต่อได้ว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหวันนี้ว่างทั้งวันครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตอนนี้มันอยู่ใต้ล่าง
เป็นปลาหวาน
แซน ขึ้นมาเร็วทุกคนเดี๋ยวผมนั่ง
อยู่ใต้ล่างจะไปไหน ด้านบนเหมือนเดิม
หน้าเลยแซนขึ้นมาเร็วเดี๋ยวแซนหมดเดี๋ยวแซนหมดสนุกนะ
ออกจากบ้าน
เดี๋ยวแซนหมดสนุกนะแซนเอาไม่ทันแล้วเสียดายด้วย
อยู่ ว่าเราสามารถดูโฆษณาแล้วก็
ไม่เป็นไรพี่นั่งสองรอบได้เพราะพี่ซื้อตั๋วราคา
ดู มันเหมือน
VIP มาแล้ว
แต่คือมัน
โธ่เอ้ยแซนดื้อแซนไม่เห็นไหม
นี้เขานะครับ
เห็นไหมมัน
คือเรายิ่งดูโฆษณาเขาก็ได้ตังค์นะครับเราก็ได้ประโยชน์
มีแผ่นกันอยู่ เพราะแซนดื้อไงแซนช้าเรือไวกิ้ง
มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยขอดูก่อน
นั่ง
มันอยู่ด้าน
โอเคเฮ้ยมาทางเดียววะเนี่ย
คือมันจะไม่
โอ้ยสนุกมากเลยแซนโอ้
เก็บดวงตา
โหทุกคน
โอ้ตรงนี้มี
โอ้ เอาพี่ตกมาได้แมป
โอเค
เล่นบุ้งบุ้งบุ้ง
ไปแล้ว
เฮ้ย ไอเรือได้คุณภาพ
ห้องเดิม
เอาจมเลยอะ
อะไรไหมไม่น่ามีนะเราเก็บมาหมดแล้ว
บุ้ง
แซนเราไปที่อื่นดีกว่า
บุ้งบุ้ง
ทำไมแล้วณจุดนี้คือผมอยากจะไปห้องด้านล่างมากเลย
บุ้งบุ้ง เรื่องมันจะพอแล้ว
เดี๋ยวตามพี่มาเดี๋ยวเราไปที่แทมโบลีนกันก่อน
เนี่ยมันดูเสี่ยงมากเลยนะ
เดี๋ยวเรา
คือผมไม่รู้มันอยู่ไหน
ดำใต้แทมโบลีนไป
เนี่ยมันเดินมาแล้วเลี้ยวซ้าย
บุ้ง
นี่แซนเรามา obby กันดีกว่า
อเบเอส
นี่ตรงนี้เลย
อาซีเอสโ
ห้องเมื่อกี้อ่ะ
นี่
อ
มาแข่งกันว่าใครจะ
ไปดูใกล้
ใครขึ้นที่หนึ่งก่อนต้องกระโดดตบในชีวิตจริงนะแซนนะหนึ่ง
ๆได้ เนี่ยมันอยู่ชั้นล่าง
เฮ้ยแซนพี่ไม่ได้บอกเลยเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ มา
เหมือนมันไม่ให้ผมไปล่างเลยอ่ะมัน
แข่งกัน แซนขึ้นมา
เดียวเลย
หนึ่งสองสามไป obby
อบีอับบะอาซากิอาจา
ฮ่าตัดตัว
อายุ
กี้กำลังจะเดินไปเลย
อายุอายุอายุ
เงียบแล้วว่ะ
ปีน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 โอ้โหแซนทางนี้ทางนี้
เอาห้องนี้ก่อนดูว่าอ๋อมันอยู่ตรง
โอ้โหพี่ชนะ
ชั้นบน
เอ้ยยังมีอีกมีอีก
เดินไปเลยแล้วกัน
มีตรงนี้อีกจ้ามี
เราไม่เดิน
เฮ้ยแซนมาตรงท่านนี้แล้วเดี๋ยวแซนพลาดนะ
ตื่นเต้นว่ะ
ไงก็ชนะแล้ว
ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอก
เดี๋ยวมันจะมาใกล้
เฮ้ยโดนบีบ
พี่เต้นกันโดนบีบ อยู่ใกล้กันแล้ว
โอ้ยบีบ
นี่
เฮ้ย ไอ้
มันเป็นออบบี้
มือเสียเลยช่วยด้วยทุกคนใช่
เปลี่ยนออบบี้
น้องผมกำลังตามไปแล้วไปตรงโน้น
ทุกคน
ฮ่าแซนเทพี่แล้ว ฮ่าตกลงไปแล้วแซน
นี่เป็นทางลับเลย
ฮ่าโกง แต่ไม่จบหรอก
เฮ้ยถ้าเราดูโฆษณาเราเล่นได้ต่อ
แซนเรามาเล่นตรงนี้กันดีกว่าไหม
พี่เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ว่ะทุกคนเดี๋ยวผมดูได้ทั้งวันอยู่แล้ววันนี้ผมว่างทั้งวันนะ
บุ้งบุ้งบุ้ง
เอ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ เดี๋ยวรอด
แซนเรามาเล่นเรามาเล่นโซนอื่นไหมมีโซนที่สนุกกว่านี้อีกนะ
เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้นะดูตาต่อดีกว่านะว่างว่าง
เอาไหม เอา มาบนเกาะก่อนมาบนหน้านี้ก่อน
ดูเหมือนว่าเวอร์ชั่นของ มือถือนี่จะเล่นง่ายนะ มันเหมือนจะเดินลงมา
โบ
หาอีกอันหนึ่งครับเอ้ยนี่ไงเจอละ
เฮ้ยแซน
เพโปรแกรมแล้วกด
ขึ้นมาก่อนอย่าดื้อสิวันนี้ทำไมวันนี้มันดื้อจังเลย
มันจะอยู่ด้านบนนะ
เฮ้ยแซนลงมาก่อนลงมาก่อนแซนลงมาก่อน
มาด้านล่าง ต่อจากนี้ครับ
แซนขึ้นมา
นี่มันลงมา
พี่ไม่รอนะไปแล้ว โอ้โหทุกคนเราไปกันเถอะ
บึ้ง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 
อย่ามา ขอผ่าน
ไม่แซนเร็วกว่าพี่ได้ไงวะเนี่ย
บึ้ง บึ้งบึ้งบึ้งเพราะว่า
กองสั่น
นี่แซนตามพี่มาเร็วเดี๋ยว
ไปเติมมา เพราะว่าไปเติมมาไง
แซ นผิดทางนะ
ดูโฆษณาต่อ
ก็ต้องไปเติม Robux
ไม่มีนะไม่มีนะ
อย่ามามั่วนะ
นี่
ไม่มี
นี่
ไม่แซนนี่ไม่เร็วแซนเลยเร็วขนาดใหญ่อะ
เฮ้ย
นี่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 
รอดรอด
เห็นไหมแซนเร็วกว่าพี่แล้วพอแซนไปจริงๆอะ
เล่นมือถือนี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะคือแบบว่าเราสามารถมีตัวช่วยให้เรานะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้โปรเลยเราแค่มาแบบว่าแวะดู
มันแบบ ไม่กว่าคนอื่นนะ
แวน
นี่แซนนี่ตรงนี้ระวังนะคำเตือนไฟ
โฆษณา
เขาเล่นแบบนี้เขาไม่
กระพริบ เฮ้ยแซนมาผิดเกม
เขาเล่น
มาแข่งกันใครลงเอ้ยใครลงเฮ้ยแซน
PC นี่
ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวนี้เลยเสียเวลา
หล่นหัว งั้นหล่นหัวแตก
โอ้ยแล้วแซนอย่ามาเล่นมั่วสิครับผมโทษทีทุกคน
มันหล่นหัวแตก
วันนี้น้องผมดื้อมากสงสัยไปกินข้าวยำไก่แซ่บมาอีกแล้ว
เจอใหม่ในคลิปหน้า
กินช็อกโกแลตมากินช็อกโกแลตมาไปดิวันนี้ มาแข่งกัน
เกมเล่นไงก็เลยต้องมาเล่นเกมผี
มา ใส่อย่างนั้น 1 2 3 ไป
แต่รู้สึกว่าในเวอร์ชันมือถือจะมี ใหม่ด้วยนะครับ
วัคซีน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 
ไม่ได้มีแค่ด่านนี้ด่านเดียวเนี่ย
แซนถ้าเกิดแซนอะยืนนะพี่จะบอกว่าทีหลังอะมันจะไม่สามารถ
ด่านใหม่ โอ้ my god โอ้ my
เล่นได้แล้วน้องแซน
โอ้โหเอ้ยมีเป็นอะไรเนี่ย
ต้อง reset ตัวใหม่
คืออะไรเนี่ย
รู้ไหม
มืดว่ะ
พี่ชนะ
หูมืดจัดประหลัดบอก
เห็นไหมมันจะอยู่ท่านั้นเลยไหม
จะได้เลย
ทุกคนผมขอเตือนนะคะทุกคนนะสำหรับใครเล่นแบบนี้นะผมไม่รู้เป็นทุก map หรือเปล่านะคนนะ
มากครับเดินไปเดินมา
แต่ว่าจากประสบการณ์ของผมเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยกดกระโดดนะทุกคนนะ
คือแบบว่า น่าจะผ่านไม่ได้
มัน จะเป็น bug ทุกคนนะ
ใครอยาก
มีทางเดียวคือต้อง reset ทุกคน
นะ
เดี๋ยวผมจะโชว์น้องผมดูนะ
นะครับ ประมาณสัก 3,000 พอ
มันต้อง reset ทุกคน
น้อยนะเว้ย 3,000
มันมีอยู่ทางเดียวทุกคน
พี่หัวทิ่มเลยพี่
ขอบคุณทุกคนที่กดคลิกมากถือว่า
แต่ว่า เขาน่าจะแก้เลยหรือเปล่าทำไมเห็นว่าผมเขาเล่นได้
ได้นะครับมีเป็น
เฮ้ยแซนเล่นอะไรอยู่นั้น
เขียว
นี่
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
สีแดงกับ
ให้รอพี่ด้วยสิ
ใช่เหรอ
นี่
โอเคครับ
อะไรอ่ะ
ไว้เจอใหม่
แซนพี่มีอันหน้าเล่นด้วยแหละ
ไหนอยู่ไหน
เรามาล่องแก่งกันไหม ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน อ่ะทุกคนเนี่ยขอตัดไปตอนที่น้องผมเนี่ย มาแล้วอ่ะเจ้าแซนมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่แซนอันนี้คือเครื่องเล่นแนะนำเลยมา นี่นั่งเลยนั่งเลยนั่งเร็ว มาเตรียมตัวนะ1 2 3ไป
แมวบุ้ง
เหมือนมันรู้แหละว่าชีวิตแค่นั้นสองสามมั่วๆอย่างเงี้ยเนี่ย
แมว
ว้าย
น่ากลัว
โอ้ ไม่สนุกเลยอ่ะเอาอะไรวะเนี่ย
อะไรมันนั่นอ่ะ
เฮ้ยแซนมันมีอันน่ากลัวกว่านี้อีก
ลงว่ายน้ำไหมพี่
ไปทุกคนไป มันจะมีโซนนะมันจะมีโซนธรรมชาติด้วยนะ
แมนแมนแมน
แซมมาเร็วมาเร็ว ตามน้ำตามพี่มาเลย
มันไงมันแลตูดพี่อยู่
โอ้โห เอาล่ะแซนรีบตามพี่มาเร็ว ยุ่นเนี่ย มาช้ามากเลยอะ
ไปฉลามมาแล้ว
อึงตึงตึงตึง
ไปฉลามแล้ว
ตึก ตึก เฮ้ยขนาดนี้ตามพี่ไม่ทันเลย มาแซนเราจะไปเล่นเครื่องเล่นอย่างสุดท้ายก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นบนนะแล้วก็ไปโซนใหม่
ไปฉลามมาแล้ว
แซนเครื่องเล่นอันนี้ไหม แซนอันนี้ไหม
เย็น
กดเลย
กด
นี่อยู่ตรงนี้แล้ว
ง่ายกดไม่ได้อะ
เดี๋ยวรอก่อนคุณได้ ว้า พ่อปะโต เอา อะไรวะ มาเร็วแซนเราไปที่อื่นต่อดีกว่า
ตัวจมดิ่งแล้ว
แซน นี่วันอะไรอ่ะ นี่เดี๋ยวเราเนี่ยมาทำคลิปฉลองครบ ฉลองครบ1 ปีชักใบไหมแซน
ใช่
เนี่ยเดี๋ยว วันที่22 สิงหาคมนี้นะคะทุกคนผมไม่แน่ใจหรือเปล่านะว่ามันจะเป็นวันเกิดของชักใบหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวผมจะทำวันเกิดของเขาให้เลย เดี๋ยวอาแซนเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่ามาเนี่ยเสร็จเห็นบันไดไหมเดี๋ยวพี่ปีนขึ้นไปก่อน มันมีอันที่น่าสนุกกว่าเนี่ย มาแข่งกันอีกต่อดีกว่า อันนี้แซนเดี๋ยวพี่จะสปาวนี้มารีบมานั่งเร็วรีบมานั่งเร็ว1 2 3ไป มัน
ผมที่ชาไป
ว้า
เสียงแบบนี้
ขอคลิปนี้อ่ะ ขอผู้ติดตาม2คนนะครับทุกคนนะแล้วก็
ใช่นะครับทุกคน
ขอ
มากดเลย
การกดไลค์1คนนะครับทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำคลิปชักใบให้ทุกคนดูเลยคนนะแต่ว่าวันที่22เนี่ย
ใช่
มาเนี่ยทุกคนเพราะว่าวันเกิดของชักใบ
ใช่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 
มาเดี๋ยวเราไปขึ้นข้างบนดีกว่า นี่ใส่เลยไปข้างบนเร็ว มันมีเตามันมีอันนี้เหมือนนะบันไดนะ แซนอยู่ไหนอะ แซนพี่มาเร็วนี่มันอยู่ตรงนี้แซนมีบันไดอยู่นี้
ไหน
นี่บันไดแซนหันมาก่อน มันมีบันไดอยู่ตรงนี้นี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่นี่
มา เดี๋ยวเราเฮ้ยพี่ติด
นี่นี่
ใครถึงคนแรกเป็นไข่เน่าใครถึงคนสุดท้ายเป็นไข่เน่าแซนผิดที่แล้วเราจะไปเล่นอีกอันนึง ฮ่าไข่เน่าไข่เน่าไข่เน่า แซนปีนขึ้นมาบนเร็วปีนขึ้นมา
ใช่บักเลย
ปีนขึ้นมาบนบันไดเร็วแซนฮ่าฮ่าพี่ชนะสินะ อันนี้คืออะไร สองคนแน่เลยเจอสภาพแล้ว โอ้ แซนบินขึ้นมาเร็ว แซนอย่าช้าสิมะทุกคนเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่น้องผมเนี่ย ขึ้นมา
ไอ้ทำนี่
เอาล่ะทุกคนเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราจะขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห
ว้า
แว้ มาทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนบายเลยทุกคนบาย